สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปพลิเคชันนะคะ วันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่อำเภออู่ทองนะคะ
เดี๋ยวให้ฟังอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ เพลงนี้ครับแม่สาวออนไลน์เป็นเพลงที่
มางานรำลึก อาอาศรเพชรศรสุพรรณนะคะสำหรับบรรยากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง
หัวหน้าศรเพชร นะครับได้บันทึกเอาไว้นะครับ
จะมีศิลปินท่านใดมากันบ้าง เดี๋ยวตามมาชมกันเลยนะคะ เย้ ได้สนุกกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม
จบจากผลงานเพลงนี้นะครับเราเริ่มทำการแสดงนะครับ
ตามมาเลยค่ะ เย้
เดี๋ยวช่วงนี้ให้พบกับพิธีกรอีกหนึ่งท่านก่อนที่พบกับศิลปินท่านต่อไปนะครับ พบกับพี่หนุงหนิงบิ๊กโจ๊กปรบมือดังอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห เป็นการคารวะคนสุพรรณบุรีที่น่ารักสาวเสียงสักนิด ขอเสียงหนุ่มหล่อและสาวสวยสุพรรณบุรีหน่อยแล้ว สุดยอดมากนะคะ ชมเพราะๆไปเยอะแล้ว มาชมแปลกๆ แล้วก็ไม่ค่อยจะเพาะกันบ้าง ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นน้องสาวแท้ๆของอาภาพรนครสวรรค์แหวดศรี นครสวรรค์ และก็ครูบอยซึ่งเป็นคู่กายในการเต้นพร้อมด้วยน้องจัสมินดีน่าพร้อมกับเขาเลยค่ะ ว้าว
สวัสดีค่ะ ของแปลกมาแล้วค่ะ เต้นมากไม่ได้กางเกงในเข้าหุ่นนะแม่ เปิดมาเมียผู้ชายหน้าหานหรือเมียอยู่บ้านหายังไงมาตัง ผู้บ่าวเมียเพอบ่เอาเด้อบ่าวเอา ที่นอกใจเมียเศร้าเด้ออย่าทำมันสิเป็นเวรกรรม คนสิเว่านินทา หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายพันยาเล่นสู้พวกเขาเมียอายสิน้ำลาบ่เอาผัวไผให้เป็นเป่าสายตาเชิญอายไป นา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟน บ่เอาเด้ออายเออ
ข้างหน้านี่เลือกเอาได้เลยนะ
ตามเมียมาเลยตามเมียมาเลยอายใจบ้างใจบ้างลับลับลอลอน้องระวังมันเชยอย่ามาขับสอนมันก็ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีตามเมียพี่มาเลยสิทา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 เด้ออายเอ้ยเฝ้าไปป่าเมียมา คุณพี่ลุกขึ้นได้นะ มาเลยค่ะ เก้าอี้เขามีไว้ให้คนมีอายุนั่ง
พบกับแดนเซอร์เลยจ้า
เต้นไปแล้วอย่าลืมนะว่าเข้าท่อนไหน ตามเมียมาเลยตามเมียมาเลยอายใจต้องใจต้องลับลับลอลอน้องแล้วว่ามันเชยอย่ามาเอาก่อนมันก็ดีอายเอ้ยอยากได้อีหลีป่าเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้เอ้ยเฝ้าไปป่าเมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี หักอีหลีบ่มีคำว่าว่าถ้าป่าเมียมาก็ยินดีคบอาย ใจแท้เป็นบ่น้องสิทาเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ ถ้าอายมีใจให้ทำตามที่ ตามเมียมาเลยบ่รอ โลดเด้ออายเออ
บอกแล้วฟังดีๆมาเยอะมาพูดแปลกมาก
เต้นมากไม่ได้ค่ะ หลังเปิดหลังเปิด ต่อเลยค่ะ
ตอนนี้ไปเลยศิลปินรอมากมาย
ศิลปินเยอะค่ะ
บอลเชิญยิ้มเดินทางมาถึงแล้ว
แม่พวกหนูแปลกไหม ไม่แปลกเนาะก็เหมือนทุกคนนะเนาะ
ใครใครอยากสนุกมาร่วมด้วยกันได้นะคะ
แต่แค่มัน แต่แค่มันเพี้ยนคีย์เพี้ยนอะไรทางมันเนื้อนะแม่เนาะ
ชวนคนเต้นดีแบบชวนคนเต้นดิ
ต้องฟังดิ
อ่ะเชิญคนเต้นหน่อยแล้ว
แม่
ตรงกลางนี้แหละค่ะเอวดีมากค่ะเพลงนี้ค่ะ
แม่บอกไม่มีแรงแล้วขอนั่งเก้าอี้ แอวลันลันลัน แอวลันลันลันเสียงแอวมันลัน เสียงดัง ปกติหนูลืมเนื้อตลอด
อ้าวสู้เขาอีหนู สู้เขาลูก
จัดระเบียบดี
คนข้างหน้าระวังนะมันกระเด็นมาโดนหน้า
โอ้โห เดี๋ยว พอได้ปุ๊บมันโหนมันโหน
ใช้คำว่าเหิน
แม่ได้กลิ่นไหม เอวมา
แอล แอล
เสียงแอว ไปหาหมอ มีบ่น้อยยาแก้เจ็บ เอาเสียง ยินเสียงเพลงจังหวะโดนใจเอว ต้องเดาใจ โอ้ย
บอกแล้วตูดใหญ่
โอ้ยต้องดึงไว้เดี๋ยวกะละมังโผล่
มันไม่ลากตูดพี่
ขอบคุณเสียงปรบมืออย่างที่บอกว่าศิลปินข้างหลังนี้มากมาย
ขอบคุณมากค่ะ
ใช่
ฝากชื่อไว้ด้วยน้องแหวดศรีนครสวรรค์
สวัสดีค่ะแหวสีค่ะ
น้องใหม่จ้าน้องจัสมินดีน่า
ค่ะน้องจัสมินดีน่าค่ะ
และปูชนียบุคคลของการเต้น
ฮะ
ครูบอยซอยแซบ
ป้า ป้าหัวเราะขนาดนี้ไปตบกับเพื่อนผมไหมเนี่ย
อ่ะเราคุยมากไม่ได้เพราะว่าศิลปินอย่างพี่บอกใหญ่พี่มานี่ใหญ่พี่
อ่ะ
เอาเลยครับ ปิดเลย
ค่ะอ๋อปิดเลยค่ะ
โอเค
ฝากชื่อเราไปด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกอย่างทั้งเวทีแสงสีเสียง
ใช่ขอบคุณพี่แขกขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณแม่ขอบคุณทุกคนเลยทีมงานทุกๆคนค่ะ
จ้ะ และ ที่สำคัญขอบคุณคนดูนะคะเป็นกำลังใจฝากไว้ด้วยกับศรสุพรรณโชว์วันนี้ก่อนที่เราจะจากไปครูบอยคะทิ้งคำคมไว้สักคำหนึ่ง
ค่ะ
ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากคำคมสำหรับวัยรุ่นที่สุพรรณแล้วก็วัยรุ่นแถวๆนี้ด้วยนะครับ
ค่ะว่า
ชักว่าให้พอแล้วก็รอคนที่ใช่บ๊ายบาย
ไปกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
ปรบมือกับน้องแหวนนะครับครูบอย แล้วก็น้องจิบินนะครับ แล้วก็พี่ลุง
คำคมบาดใจ
เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะที่หนูดีเจต้นน้ำพาคุณผู้ชมมานะคะที่งานรำลึกอาศรเพชรศรสุพรรณนะคะแล้วก็ฝากด้วยนะคะกับ ช่องดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มทุกแอปพลิเคชันอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะและตอนนี้อย่าลืมด้วยนะคะกับคณะตลกหญิงดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะคุณผู้ชมทุกแอปพลิเคชันเลยโอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะเจอกันค่ะ